สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ไปที่ความเคลื่อนไหวจากทางด้านกองทัพรัสเซียนะครับที่เวลานี้พยายามที่จะปิดล้อมเมืองเซเวโรโดเนสในภูมิภาคดอนบาสนะครับเพื่อที่จะทำการยึดเมืองสำคัญในภูมิภาคนี้ซึ่งก็เรียกว่าเวลานี้น่าจะใกล้สำเร็จนะครับเพราะว่าการสู้รบระหว่างทางด้านกองกำลังฝ่ายยูเครนและก็กองกำลังฝ่ายรัสเซียนั้นเนี่ย ทำท่าว่าฝ่ายรัสเซียนั้นจะยึดเมืองสำคัญทั้งหมดได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านกองทัพรัสเซียนะครับบอกว่าพวกเขาได้มีการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนที่ใช้ในการลำเลียงอาวุธจากตะวันตกซึ่งเป็นการโจมตีแบบชอบธรรมเป็นการปฏิบัติการพิเศษทางทหารเพื่อปลดอาวุธยูเครนและขุดรากถอนโคนพวกชาตินิยมสุดขั้วที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของรัสเซียนะครับซึ่งล่าสุดนั้นแม็กซิมโคซิสกี้ผู้ว่าการแคว้นลวีฟของยูเครนได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ารัสเซียนั้นได้มีการยิงขีปนาวุธอย่างน้อย4ลูกถล่มโครงสร้างพื้นฐานด้านรถไฟใน2จุดทางตะวันตกของเมืองลวีฟทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ5คนแล้วก็สร้างความเสียหายอย่างมากซึ่งโครงสร้างรถไฟดังกล่าวนั้นเนี่ยครับก็เป็นโครงสร้างในการที่จะเป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์จากชาติตะวันตกเพื่อนำส่งให้กับทางด้านกองทัพยูเครนซึ่งเมืองลวีฟนั้นเนี่ยครับอยู่ติดกับพรมแดนของประเทศโปแลนด์นั่นเองนอกจากนี้แล้วเนี่ยครับฝ่ายกองทัพรัสเซียนั้นเนี่ยยังมีการรายงานนะครับว่าฝ่าย กองทัพสามารถที่จะดำเนินการสกัดกั้นทหารรับจ้างต่างชาติไม่ให้เข้าไปในยูเครนเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานอกจากนั้นส่วนหนึ่งที่มีการเดินทางเข้าไปในยูเครนและไปร่วมรบกับกองทัพยูเครนรัสเซียนั้นเปิดเผยนะครับว่ากองทัพรัสเซียได้มีการสังหารไปแล้วหลายร้อยศพด้วยกันสำหรับนักรบต่างชาตินะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับนอกจากนั้นกองทัพรัสเซียก็ยังพูดถึงกรณีที่ทางด้านในส่วนของสหรัฐอเมริกานั้นพยายามเติมเชื้อไฟให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายยิ่งขึ้นด้วยการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศจัดส่งแพ็กเกจอาวุธใหม่มูลค่า700ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับทางด้านยูเครนซึ่งจะรวมถึงจรวดล้ำสมัยเนี่ยครับที่มีพิสัยการโจมตีไกลถึง80กิโลเมตรและเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วรวมทั้งเครื่องกระสุนเรดาร์สำหรับการสอดแนมทางอากาศขีปนาวุธต่อสู้รถถังชนิดประทับบ่ายิงแบบเจฟเวลินและก็อาวุธต่อสู้อากาศยานหุ้มเกราะด้วยนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับความเคลื่อนไหวที่ทางด้านกองทัพรัสเซียนั้นพยายามเข้ายึดเมืองเซเวโรโดเนตก็น่าจะใกล้สำเร็จเต็มทีและที่สำคัญนั้นสามารถที่จะตัดเส้นทางการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ของชาติตะวันตกที่จะนำส่งให้กับยูเครนได้อีกหนึ่งระลอกรวมถึงจัดการบรรดานักรบต่างชาติที่จะเข้าไปร่วมรบได้อีกกลุ่มใหญ่ด้วยกันครับ